เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม Tomนิต พารวยมาอยู่กับช่อง Tomนิต พารวยเช่นเดิม กับ คนเดิมๆที่มีแต่ความจริงใจให้ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับล่าหุ้นแฟนคลับล่าหุ้นวันนี้ ถ้ามันบ่มีล่าหุ้นเฮาจะเล่นไว้ตั้งแต่หุ้นแรกๆนะครับผม กะนับไปให้ประมาณว่า4หุ้นเนาะ ให้เล่นแค่4หุ้นก็พอครับเขาก็หยุดบ่เขาก็ตามแล้วก็เก็บทุนไว้ต่อทุนด้วยนะครับพรุ่งนี้ เผื่อยังไงเนาะเราก็ต้องมีดวงมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะผู้ใดเลือกทางถูกก็จะโชคดีไปผู้ใดเลือกทางผิดก็จะโชคร้ายไปแล้วแต่ดวงท่านผู้ชมบุญดวง โชคลาภมันจะมากับบุญกับดวงด้วยอย่าลืมใส่บาตรตอนเช้าก็ได้ครับง่ายๆเนาะ พระมาบิณฑบาตก็อย่านึกถึง Tomนิตด้วยนะที่ว่า มันบอกให้ทำบุญ นะครับผมถ้าผู้ใดไปถวายสังฆทานอย่าลืมข้าวสารนะ ข้าวสารนี่ละมันสำคัญ ทำบุญให้มันครบ3 เดือนถวายข้าวสารให้ครบอายุตัวเองบวกไป1ครบอายุอย่างอายุ38ก็จะเป็น39นะครับผมเพราะว่า Tomนิต เคย ตกอับมากๆพอ ไปได้ฟังธรรมะ แล้วเขาบอกว่า ทำบุญด้วยข้าวสารแล้วชีวิตจะดีขึ้น การเงินจะดีขึ้น ลองดูให้ท่านผู้ชมลองดูนะท่านผู้ชมจะรู้ว่ามันจริงไหม นะครับผมลองทำบุญทุกอาทิตย์ดูสิ จากการถวายข้าวสารเนี่ย แล้วมาดูกันว่ามันจริงไหมมา ผมอยากว่าหลายยายห่างเด็กจะพากันไม่ชอบกันไปอีกนะครับมา พรุ่งนี้ครับล่าหุ้นบวกยี่กี ยี่กีบวกล่าหุ้นเฮายี่กีกับบ่ค่อยเป็นไหนเด้อครับผมเนาะมาสนับสนุนให้เล่นแล้วกันเนาะมา พรุ่งนี้ครับล่าหุ้น4กับ9ลูด2ตัว4กับ9ชอบบนก็ลูดบนชอบล่างก็ลูดล่าง ตัวเด่นคือ4กับ9ลูด2ตัว ลูดบนอย่างเดียวหรือว่าชอบล่างลูดล่างอย่างเดียวนะครับผมก็ ฝากไว้สำหรับล่าหุ้น กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ถ้าใครจะเข้ากลุ่มฮานอยก็ง่ายๆนะครับผมดูคลิปที่ผ่านมาที่เราจะลง ID แล้วก็เบอร์โทรไว้ก็ส่งสติกเกอร์มาครับพอมีไลน์แล้วส่งสติกเกอร์มาแล้วก็จะเชิญคุณเข้ากลุ่ม VIP เองครับผมกลุ่มฟรี แต่ว่าถ้าผู้ใดเขาแล้วก็นะ ก็เรื่องแบ่งปันเนาะแบ่งปันให้บ้างนะครับผมมาสำหรับวันนี้จากลากันไปกับคลิปนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเลยๆครับ